ไปว่าขายบ่40 บาทเขาจะว่า40 บาทนี่
เจ้าถืองูบ่
ถึงไปแค่นี้ที่กันหอยแคทไปนะ
ห้อยใส่แขนไป
เขาจะถามว่าขายบ่งูเขาว่า
โอ้
40 บาทเนี่ยไปนี่ผู้หนึงทำให้40 บาทสองคนเลยนี่40 40มาสองคนเลยว่า
อือ
เอาคำเพิ่น40 บาท
ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นแล้วก็ทีมงานเด้อพี่น้องเด้อเอาวันนี้มาถึงแล้วเนาะมาถึงแล้วครับผม มาถึงไสล่ะ มาถึงเซียนขาดปัดครับผมเอาวันนี้ได้นำองค์ปู่พญานาคมาให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเอาก็ขอบคุณ FC ครับผมเนาะที่เขามาเป็นกำลังแรงใจเนาะเรามามนต์องค์ปู่พญานาคมาให้เพิ่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ FC ที่ร่วมกันเข้ามาเนาะไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านทุกๆคนครับผม มาถึงแล้วพี่น้ององค์ปู่พญานาคครับ โอ้มาถึงแล้วครับผมมาถึงแล้ว องค์ปู่พญานาคครับเอาพี่น้อง มาแล้วครบแล้วพี่น้อง ปกติเพิ่นสิมีตะปูโอ้รับขวัญแล้วด้วยพวงมาลัยแล้วเออเอาพี่น้อง รับขวัญมาแล้ว รับขวัญมาแล้วนะนี่พี่น้องเนาะก็คือปกติเพิ่นจะมีตะปูนี่ พี่น้องเนาะเพิ่นว่าเพิ่นครูบาอาจารย์เพิ่นทักเพิ่นมาว่า อยากให้มีครูเนาะอยากให้มีครูก็ FC สายบุญก็เลยเนาะเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ก็เลยพากันร่วมทำบุญนำเพิ่นมาแล้วพี่น้องเด้อมนต์ปู่พญานาคมาให้เพิ่นแล้วพี่น้องเนาะให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะจัดว่างเรียบร้อยแล้วเนาะก็นี่ก็คือองค์ปู่ครับ มาถึงแล้วเมื่อคืนนี้ฝันลั่นแล้วพี่น้อง ฝันเห็นงูใหญ่ว่าซั่นฝันเห็นงูใหญ่ว่าซั่นพี่น้องฮะเป็นไงถือตาบ่ถือใจบ่
ว่า
ฮะ
ผู้ผลิต
เป็นจังไดพี่น้องมาครบแล้วเด้อ มาครบแล้วครับผม มาได้เป็นคู่แล้ว เนาะ เดี๋ยวคันมีโชคมีหมานวันนี้จังให้เพิ่นเทพื้นให้ดีๆ เนาะ เทพื้นให้เพิ่นอยู่ดีๆ แต่ก่อนอื่นตอนนี้กำลังอันนี้อยู่เนาะ เห็นหยังบ่ล่ะ เห็นหยังบ่ล่ะ
ฮะ
เห็นหยังบ่
เห็นแล้ว
ฮะ
เห็นแล้ว
มาพี่
ไม่เลย
เห็นหยัง เห็นหยัง
ไปบอกไป
<laughs> มาพี่ มาพี่ เอฟซีเพิ่นอุตส่าห์อันนั้นมา เห็นอีหยังสิดีอยู่นี่ หึ เห็น
มันได้เล่า
ถืกใจบ่
ดีใจตัว
โอ้ พี่น้องนี่เห็นบ่ ส่งมาถึงตรงแล้ว มนต์ให้มาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมีมันวันนี้สามตัวแตกวันนี้จังเฮ็ดแท่นให้เพิ่นใหม่ แท่นยกขึ้นจักหน่อย แต่ว่านี่เฮาก็ไว้บูชงบูชาหน้าบ้าน สำหรับพิธีเจ้าจังให้แม่หมอเพิ่นสวดให้เนาะ
แม่
องค์แม่เพิ่นสวดให้เพิ่น ให้เพิ่นสวดข้ามสายตรงเลยก็ได้
โทรก็ได้เลย
โทรให้องค์แม่เพิ่นอันนั้นเนาะพี่น้อง องค์แม่กะเพิ่นให้เข้าสองงวดคือกันเด้อพี่น้อง องค์แม่
สามเลย สี่ดิ
สามสี่งวดเลย
13
เด้
อันแต่เก้ากับอันนี้ก็ยังไง 12 อัน 21
21
ถ้าก่อนกัน 935 บอกสามตัว
เด้
ที่งวด
โอ้ องค์แม่ก็ได้ เอาพี่น้องเนาะ ทะเบียนรถแอดมินนี่แหละ แก่มานี่พี่น้อง ขนมานี่กะบ่แน่เด้ สวยเด้ เนาะ สวยอยู่นะ เลขตัวนี้นี่ เฮ้ย ไหนล่ะ 1859 พี่น้อง งามบ่ โอ้ 59 ก็บ่แม่นตรงกับเลขฝันบ่
ฝันก็
ฮะ
ฝันตัว
ติ เลขฝันนั่น อันสามตัวลอยมานั่นบ่
เออ
ตัวใด
จะทับกัน ทับอัน 395 เด้
395 ป๊าด ไม่ตรงกันกับทะเบียนรถที่ขนปู่มาแถวบ้านนี่
นี่เอา นี่มันกระดาษห่ออันพญานาค
ฮะ
เห็นบ่ เลขล่าง 24 เห็นบ่
โอ้
กระดาษห่อมาเห็นบ่
โอ้ กระดาษห่อองค์ปู่เพิ่นมา โอ้
ตรงมา 24 ตรงกันบ่ มือ
โอ้ เอาจังได๋ ฝันจังได๋ก็มื้อคืนที่ว่าฝันหยังก่อ
เพื่อนไปกับเมียกับลูก แล้วลูกยังใส่ลูก
ฝัน
อันนั่นแหละงูนะ
เฮ้ย นั่น
งูใหญ่
บุ้ย
ก็ได้ดีวะ งู
ปู่เพิ่นบ่ทันได้มาฮอด แต่ว่ามาฮอดก่อนในฝันแล้ว
ไปถือไปนะ ถือไป ถือไปเรื่อยๆ เขาจะว่าถามขายบ่ 20 บาท
ฮะ
เท่านั้นแหละ
โอมแสดงว่างูที่เจ้าถือไปห้อยแขนไปนี่
เขาจะถามซื้อ
เขาเจ้ามาประมูลสองคน
ว่าเอา40 บาทขายบ่เขาว่า
เขาเจ้าว่า40 บาทยกมือขึ้นบ่
เอาเงินยังไม่มันพอหรอก40 บาท
โอ้เอาเงินให้เลย40 บาท
เลยว่าเอาผู้นี้เอามาบอกก่อนแล้วให้เพิ่นเอามาผู้นี้ซะผู้นี้ก็มา40 บาทกันบ่เอา
ผู้นั้นก็อยากได้40 บาทที่กัน
เอาไม่ใหม่แล้วสองคน
เออเดี๋ยวเงินให้เจ้าทั้งสอง
ได้เอาแล้วผู้นี้ผู้แรกนะ
พอเพิ่นถามก่อนว่าขายบ่
ขายบ่40 บาทนี่
ห่วย
เอาไปแม่เขามาแล้วเอาไปเขาจะเอาไปนะ40 บาท
40 บาท ตื่นยามมื้อเช้ามาปู่มาฮอดเฮียนแล้วพี่น้อง
ก็ดีมานี่มานี่ตัว
โอ้สิบ่
มันขึ้นนี่แหละ
ฝันมื้อคืนนี่เลย
ลงตัวก็ดีตัว
หิ้วใส่แขนมาเลย
ใส่แขนมาเลย
ตัวใหญ่บ่
เอาก็ใจเนี่ยเตือนมันเนาะ
โอ้บ่ได้จับแต่ว่าพาดใส่แขนมา
แขนมามันจับมันจับไปแขนมาเลยมาแล้วยามมากเลยเดี๋ยวไปขอซื้อเนี่ย
เออ
40 บาทเอาบ่40 บาทเอาก็นะ
โอ้ มีสองคนแต่ว่าเจ้า มันเลือกได้ผู้เดียวเนาะ
ผมก็บอกก่อนนะ
ให้ผู้เพิ่นถามก่อน ถามซื้อก่อน
ไม่พูดถึงมาให้40 บาทกันเอาผู้นี้ต้องเลยบางทีนะ
นอกจากจะเอาข่อยให้ 100 จังซี่แม่นบ่จังสิคิดแม่นบ่ อันนี้ 40 บาทให้กัน แต่ว่าเจ้าเลือกให้ผู้หญิงบ่
ใช่เพิ่นสองคน
โอ้ ผู้ชายทั้งสอง ห่วย
ผู้ชายสองคนเหรอ
อ๋อ พี่น้องแปลเป็นบ่เนาะ บาดนี้ปริศนาเพิ่นฝันเมื่อคืนนี่เด้เนี่ย
บ่แม่นของเพิ่นว่าข่อยไปหางูเป็นเจ็ดมาแล้วถือมาเนาะ มาได้บ่ซั่นเด้ ไม่ซั่นล่ะ
แต่ว่าที่สำคัญเพิ่นว่า 40 บาท
ขายบ่เลยขายให้เพิ่น
ขายบ่ติ อ้าว 40 ก็มีโอกาสได้นี่
ได้บ่ได้นะ
เอาบ่แล้ว ไปฮอดไทยพุ้นแล้วเนาะ เงินจังใด
ก็บ่รู้แล้ว
เอา 40 ก็ไม่แน่ เหมือนกันวันนั้นที่ฝันเนาะ ฝันต่องวด ไปออกต่างประเทศก่อนเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเราจะมากไว้ มันมือมากพอดีมา มาฝันก่อนมา
โอ้
ตรงนี้บ่พอดีบ่ลงตัวบ่
ฝันเกี่ยวพอดีเลย
ฝันก่อนมาห่อนนะ
องค์ปู่พญานาคเพิ่นมีอยู่องค์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเพิ่นว่าอยากได้องค์หนึ่งให้เป็นคู่
คู่กัน
แต่ว่ามื้อคืนฝันลั่นแล้ว
แต่บ่คู่กันมันเลยบ่ถือว่าแบบนี้ คันมันจะได้ไปเรื่อยๆ
โอ้ โอ้
นะ
ถือว่าเสริมโชคเสริมลาภเฮาเนาะ
เท่านั้นแหละ
เอากะ FC กะ
ครบเทียบกันเลย
ให้มาแล้วเด้อพี่น้อง แอดมินกะเอามาให้เพิ่นแล้วทั้งอ่างน่ะ อ่างสองอ่าง ปู่พญานาคองค์หนึ่งเนาะ เพิ่นมีองค์หนึ่งบ่มีอ่างเนาะ เลยเอามาให้ครบแล้ว
มีต่อติ
แต่ว่ามื้อคืนนี่ฝันแล้วว่าหิ้วแขน
งู งู
โอ้ ที่ไปขายซั่นเนาะ ขายให้เขาตีนี่
อ๋อ เขาซื้อเนาะ ไอ้เขาจะให้เนี่ยเนาะ เขาจะได้ไหม
โอ้ เจ้าได้เงิน 40 บาทมา
หยิบมาเงิน 40 บาทเท่านั้นน่ะ
ว้าย
บ่รู้เท่านั้นน่ะ
บ่แม่นล่ะบ่ 40
ก็บ่รู้นะ แต่นะเขาจะว่า 40 บาทเนาะ
ว้าย บ่ได้เด้ ฝันงวดแรกสามตัวพี่น้อง ฝันงวดแรกเนาะ ต่องวดได้ 395 บาดนี้มาฝันงวดที่สองนี่ ได้เงิน 40 บาท
งูใหญ่เนาะ
เนาะ พี่น้องเอ้ย พิจารณาเบิ่งเลขฝันเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เลขฝัน
แต่ว่าเนี่ยข่อยเป็นข่อยเนี่ยข่อยเป็นห้า งูเป็นเจ็ด ธรรมดามัน ธรรมดามัน
ถ้ามันเจ้าตี
เออ ข่อยเป็นห้า งูเป็นเจ็ดเด้
โอ้ อัน 40 บาทนี่ จังได๋เนาะ
เงินบ้านเฮานี่ ธรรมดาเฮานี่นะ เงินเฮานี่นะ เงินซาวนี่สองใบเด้ เงินสองใบ เงินซาวสองใบเด้ คนละสองใบ สองใบ เงินซาวเด้
เออ เงินแบงค์ 20 เงินแบงค์ 20
เออ เห็นไหม เงินใบ เงินเขาใส่ที่มือ
เงินแบงค์ 20 สองใบ พี่น้อง เป็น 40 บาท บ่แม่นใบ 50 เด้เนาะ
เงินซาวสองใบ คนละสองใบ ที่คนหนึ่งคนละสองใบละ
เอาเลขฝันเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อิหยังก่อ 3953 บ่
เป็น 395
395 เลขฝันต่างหากเด้อพี่น้องเด้อ แอดมินจะลงให้เลขฝันเพิ่น
อันนี้ของตัวละ
395 ฝันได้เป็นตัวเลยเด้นี่ 395 บาดนี้มาฝันรอบที่สอง
เพราะว่า 40 นั่นเหรอ
เขาเอาเงินมาให้ 40 บาท จำเอาเรียบร้อยแล้ว
ซื้องู ซื้องู เอาซื้องูนั่นล่ะ
เออ เขามาซื้องูนำ แต่ว่าคันแม่นเจ้าแปล เจ้าสิแปลเป็น 75
ก็เป็นห้า งูเป็นเจ็ด เป็นบ่
เออ เอาให้เขาเจ้าไปแล้วเด้
ฮะ
เอาให้เขาเจ้าไปแล้วเด้
แต่ก็ตั้งเตียงให้เมา
เนาะ เอากันไว้ กันไว้เนาะ 75 เนาะ
57
ฮะ
57 เลย
57 กันไว้พี่น้อง
ใช่ล่ะบ่อยู่
สิไปทางไหนก็พิจารณาเบิ่ง ก็คือเพิ่นฝันเมื่อคืนนี้เนาะ ก็แอดมินจะวงกลมไว้ตัวเลขความฝันเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาฝันไปซะก่อน เมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าเขามาซื้อ ได้เงินมา 40 บาท ได้เงินมา 40 บาท ใครอยากได้ด่วนๆก็เอาไปต่างประเทศได้ แต่ว่าแอดมินจะลงให้คือเก่าเนาะ สำหรับเลขฝันเมื่อคืนนี้ โอ้ ปู่บ่ทันได้มาฮอด แต่ว่าเพิ่นฝันลัดแล้ว
ฝันในก่อน
เนาะพี่น้องเนาะ มีการได้รับเงินมา 40 บาท ฝันว่าได้เงินได้ทองนี่มันเข้าบ่เลข คิดว่า
มันบ่รู้ว่ามันสั่น มันบ่ได้
บ่เคยได้เคยฝันบ่
บ่ฝัน บ่เทื่อ
บ่เคยฝันคือจังอันขี้หาดหัว คือตำรวจจับไปสิบ่ ได้เงินแท้
ยังมาหาก็ยังมาฝัน ฝันมื้อนั้น มื้อนั้น 21 บ่ ฝันว่าอันพญานาคอันอยู่ศาล อันที่แรกเห็นเป็นโครงกระดูกมา ที่เลยมาเลยเป็นน้ำ จับมาเป็นพญานาคนะ ว่าพญานาคเป็นหนึ่งบ่ ออก 21 บ่
โอ
ต้องทำเนี่ยใหม่
้ เอาอันนี้เอาจับเอาเลขฝันเจ้าสะก่อนให้เพิ่น เลขฝันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินจะประมวลให้ ยกขึ้นจังหน่อย เอานี่เลขฝัน เห็นกันชัดไหม เลขฝันเพิ่นพี่น้ององค์ก้อนองค์ปู่สิมานี่ เนาะฝันเลยว่าจังซี่แหละฝันว่าเห็น
งูใหญ่
งูใหญ่ห้อยแขนอ่อนต้อนอ่อนต้อนไป เขามีผู้ชายมาถามซื้อ ขายบ่ว่าติ
40 บาท
40 บาท เออ โอ้ เนาะก็ฝันลั่นแล้วพี่น้องเพิ่นฝันว่า
บอกเลยเข้าผมว่า
เพิ่นสิบอกเลขแล้วเนาะ
40 บาทนี่
แลกเงินตัวหนึ่งติ เออ แลกงู แลกงู เอาทะเบียนรถแอดมินกะ 1859
เป็นคนผู้แกมเพื่อคนมาดิ
โอ้ เขียนทะเบียนรถต้นไม้นี่แม่นล่ะ สี่ตัวไปเราไปยังไง
นี่ตรงกันตัว
มันก็ตัวเดียวกันเนาะ กับ
ต้องฝันมาเลย
มันตรงกันกับเลขฝันเพิ่นพี่น้อง
มันที่เด็กเนี่ย ตรงหมด
1859 เอาไม่เนี่ยทะเบียนรถปัจจุบันบ่เขียนให้ นี่ละ ฝันลั่นแล้วพี่น้องเด้อ เนาะ ทะเบียนรถ 1859 เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เอา นี่คือเลขความฝันเพิ่นครับผม ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ มนต์ปู่มาให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอบคุณเอฟซีหลายครับ สวัสดีครับ